โอเคค่ะ อันนี้ทำอะไรคะ
ทำอะไร
อันนี้คือ
มันจะล้ม
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง
จะทำไก่อบฟาง
ไก่อบปิ๊กไก่อบฟาง
เปิดออกมานี่ห้าเลยนะ
ขั้นตอนการทำคืออีหยังเฮ็ดจังใดจ้ะเชฟ
ทั้งสี่ละเบิ่งเอา
เบิ่งเอาว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเบิ่งเอาเด้อจ้ะ อันนี้คือหนาเชฟเด้อจ้ะเชฟ อันนี้สั่งตรงมาจากอุดรธานีอุ้ยเลิศแถวว่า
โอดบ่แตก
อุ้ยเลิศมากเลยไก่ไก่กลางปีกด้วย
บ่แตกครับใส่น้ำ
เอาอีหยังนี่ลมโอ้ยอีหยัง
ตะแกรง
เท่เนี่ย
เฮ้ยพริก
ตะแกรง อุ้ยเลิศมากเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศอยู่บ้านเรา อันนี้เราก็เอาปิ๊บงุมแล้วค่ะ เอาปิ๊บงุมแล้ว งุมแล้วทีนี้เราก็ปิดด้วยดิน
ไม่ไม่ไม่ใส่บนหน่อยนะเดี๋ยวมันความร้อนลงอ่ะ
มันต้องเอาอันนี้เพื่อป้องกันความร้อนนะคะ
เดี๋ยวมันไหม้หัว
เดี๋ยวมันไหม้หัวค่ะ
โอ้หมด
เชฟได้กล่าวไว้
โอ้เดี๋ยว
แล้วก็เอาใส่รอบๆรอบๆอันนี้คือภูมิปัญญาเทคนิคไม่ ถ้าไม่ใช่คนบ้านเราทำไม่ได้นะคะ
คนเมือง
คนเมือง อันนี้ปู่ อันนี้คุณปู่
คนเมือง
อันนี้ทีมงาน production เราค่ะ ก็คือต้องเปิดสปอตไลท์ค่ะ อันนั้นก็มี production ทีมงาน production ก็คือห่อเฟียงค่ะ ห่อเฟียง ภาษาไทยก็จะฟางค่ะ อันนี้แผนกขนดิน
คนดิน
นี่แผนกขนดินโถมไก่
โอ้มีไส้เดือนด้วยเสียดายเดี๋ยวตาย
อู้สุดยอดสุดยอดพี่น้องบรรยากาศนี่ฟินเวอร์เด้อ
โอ้ไส้เดือน
ไส้เดือน
มีไส้เดือนพร้อมบ้านข่อยเอิ้นอีหยังวะ
ขี้ไก่เดียน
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 ขี้ไก่เดียนบ้านข่อยเรียกขี้ไก่เดียนนี่เด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนเป็นอย่างนี้เลย ไก่อบฟาง
แต่ถ่ายตอนเปิดนะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่เราเปิดปิ๊บกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่ออันเนี้ยเดี๋ยวเราขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาฟางใส่แล้วเราก็จะเอาเฟียงใส่ค่ะพี่น้อง
เซอร์ไพรส์
ทีมงาน production เรามีทุกทีมงานเลยค่ะโอ้อันนี้เชฟสั่งตรงมาจากอุดรจ้าเมียอยู่อุดร แต่ว่าเราอยู่ไสบูลืมสอ
กี่รอบ
อุ้ยสุดยอด
ถามเนี่ยฟางใส่กี่รอบใส่เฟียงกี่รอบ
ฟางเฟียงเฟียงนี่ใส่จากรอบจ้ะ
สองครับ
สองรอบ แล้วก็ เอาไว้กี่นาที
ก็จน
เฟียงหมดเฟียงหมด
จนเฟียงมอดว่าสันจ้ะจนเฟียงมอด โอ้อันนี้ครั้งแรกนี่นี่จ้ะที่เห็นวิธีการเฮ็ดไอ้ไก่อบฟางเนาะไก่อบเฟียงก็ได้ถ่ายคลิปมาให้
ไปมา
จ้ะ
ทางไปหลบได้
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคค่ะ อันนี้คือจุดเฟียงแล้วค่ะ จุดเฟียงแล้ว จุดเฟียง จุดไฟ เออเออจุดไฟไม่ใช่จุดเฟียงเว้าผิด
ได้ส่วนนี้อย่างนี้
ไออัดคลิปค่ะ อัดคลิป จะไปลงค่ะ
ไอ้ยัง AI วะ
อัดคลิปไปลงช่องค่ะ เป็นคลิปแต่อุ้ยอันนี้คือการกำลังทำงานแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วกำลังทำงานแล้วโอ้โหเลือดสแมนแตนพี่น้องป้ากินเบียร์แก้วเดี๋ยวคือว่าดูแท้
มันค่อยเบาคล่อง
เออวางสั่นละจากโอ้ย สุดยอด
อาบน้ำ
บรรยากาศยังสิหาบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยบุงดูพุ่นน่ะ ข่อยคิดว่าหลายๆคนต้องอยากมากินไก่อบฟางน้ำข่อย คุณดูพี่น้องเบื้องหลังคาเฮียนี่เด้อ บ่แม่นเฟี้ยงมาล่ามไปหมดเด้อ เออโอ้ยทีนี้พ่อหมดนี่แล้วเนาะเฮาก็จะเอาเฟี้ยงมาใส่อีกแล้วก็เดี๋ยวถาเบิ่งตอนที่เฮาเปิดออกมาเนาะ อุ้ยเรือสเมนแต่ทายพี่นะโบ ทายเชฟนะ
ลมไหมลมจะต่อมาทางนี้เลยเด้อ
อันนี้ก็เป็นการเติมฟางรอบที่สองนะคะ การเติมฟางรอบที่สองค่ะ ก็จะมีคนละคนช่วยกันขมักเขม้นเลยค่ะ แต่ละคนคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวเรารอดูว่าตอนที่เราเปิดปิ๊บออกมาจะเป็นเยี่ยงไร โอเค เนี่ย ดูทีมงานของเราแบบยอดมากเลยเราคัดสรรมาอย่างดีเลย ไม่ต้องจุดได้ไหมยากันยุงน่ะ ห้าเมา อันนี้เราจะขั้นตอนการเช็คของนะคะอู้
ไก่มันหนุ่มอ่ะ
ว้าว
ร้อนนะครับนะครับ
จ้า อันนี้นะคะ
เซอร์ไพรส์
กำลังเช็คของนะคะพี่น้องว่าตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผ้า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 
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นนะพี่น้องตื่นเต้น
ได้เอาเลย
ตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอทางนี้ดอกขี้เอเตอร์หมุนหนาหมุนหลังอยู่ที่นี่ เอ็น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 หนึ่งสองสาม
เซอร์ไพรส์
โอ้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 
ไหนล่ะไก่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไก่ตัวใหญ่จัง
เฮ้ย
สวยนะสวยนะ
เฮ้ยขนาดรักใช่ไหม
สวยสวยสวย
อุ้ยไม่เป็นอย่างที่คิดเลย
ถือว่าสวยครับ
อือโอเคผ่านค่ะ ให้สามผ่านเลยค่ะ
ถือว่าสวยถือว่า
ผ่านค่ะ เชฟไทยบ้านผ่านนะคะ ยอดค่ะอู้ very good very good yes
อินโดจีนถูกนะ
พร้อมเสิร์ฟอุ้ยเลิศปะ
นี่แหละเขาฉีก
เลิศมาก
ได้เลยนะฉีกไก่นุ่ม
ไก่อบปิ๊บ
เลือดแดงจริงๆใช่หรอ ตุนบ่ค่อยสุกว่ะ
จ้า
เลือดแดงเลือด
ทำได้อบเนาะ
เดี๋ยวเอาไปย่าง
ขอเฟซบุ๊กนะ
พยุงศักดิ์
ของใคร
เฟซบ่ค่อยขยับครับ พยุงศักดิ์
แนวน้องเบิ้งซีรีส์เสือนี่มันก็สนใจลูก